ร้อน
ซานตาคลอส
ใช่ซานตาคลอสเขาจะมาแจกของขวัญโอ้ยไม่ได้เจอหน้ากันนานคิดถึงนะเนี่ยหลายปีมาเนี่ย
คนแรงใหญ่
เออไป
วันนี้ก็โผ
จันโนงสวัสดีครับ
โอ้ยชุ่มเลยเล่นสงกรานต์หรือไงเนี่ย
แล้วมึงบอกของขวัญมาเร็ว
กูทหาร
โอ้ทำไมถึงมา
เป็นทหารนะครับผมต้องทำอะไรรวดเร็วตัดสินใจเร็วสิครับ
พอดีว่าเดี๋ยวผมจะเอาของขวัญที่แม่ให้มาเก็บด้วยครับแล้วเดี๋ยวจะแวะไปหาหมอพิมพ์พอดีว่าแม่ฝากของขวัญมาให้ลูกสะใภ้ครับ
ลูกสะใภ้หรือลูกสะใภ้ครับ
เออพูดถึงของขวัญฉันก็ไม่เคยได้มาหลายปีเลยเนี่ยแต่ปีนี้ได้แน่เพราะฉันเตรียมมาแล้ว
อะไรครับผ้าขี้ริ้วเหรอ
ถุงเท้าเก่าหรือจ่าทิ้งจ่าทิ้งจะเอาไปทิ้งเหรอ
จับฟันเล็บนี่ยังงมงายเรื่องซานตาคลอสอยู่อีกเหรอแกนึกว่าซานต้ามีจริงเหรอ
มันต้องตรงนี้ก่อนนะเนี่ย
เออกูต้องพูด
เออ
ทุกปีอ่ะฉันจะเอาถุงเท้าแขวนไว้ที่ปลายตีน
แขวน
แขวนไว้ที่ปลายตีนแล้วก็หัวนอนเพราะว่าซานตาคลอสจะของขวัญมาให้
นี่แกยังงมงายเรื่องซานตาคลอสอยู่อีกเหรอแกนึกว่าซานต้ายังมีจริงเหรอกูหวาแล้ว
มึงว่าอะไร
กูลืมพูด
กูว่าแล้วกูลืมพูด
พูดเลยต่อ
จับฟันเล็บนี่ยังงมงายเรื่องซานตาคลอสอยู่อีกเหรอแกนึกว่าซานต้ายังมีจริงอยู่อีกใช่ไหม
วายดูพูดดิ
ซานต้ามีจริงที่ไหนคนที่จะเอาของขวัญมาให้แกคือ ไม่ยมมาทูตก็ยมมาบาล
อย่าอย่าทำให้ฉันต้องอารมณ์เสียนะเว้ย
เดินมา
พิษเบอร์
ท่านผบ
สวัสดีครับท่านผบ
เดี๋ยวมึงอย่าเดิน
มึงมันเดินช้า
เออเดินเดิน
แล้วมึงก็ไม่ตรงกันกับกันเลยมาเลยมึงทำ
เอาเร็วๆว่ากันได้เร็ว
เอาเร็วเร็วเร็ว
เอาละ
ท่านผบ
สวัสดีครับท่านผบ
ไม่เอาจับลงมือ
มีอะไรแกเท่ง
อ้าวท่านครับผมขอเวลาเดี๋ยวได้ไหม
ผมรีบจะไปทำธุระข้างนอกเดี๋ยวไม่ทันเวลา
เดี๋ยวแป๊บเดียวครับตกมาซานตาคลอสในโลกนี้มีจริงหรือไม่มีครับ
ไม่มี
มีจริงหรือไม่มีไม่มี ผมรีบ
ท่านไม่ได้ต่อไอ้เอกเอาเลยจากต่อไป
จากต่อไป
ใช่พอค่ะตุ๊กตาตัวนี้ไว้ตรงนี้ตรงนี้หรือเอาไปดีคะ
ตรงนั้นเลยค่ะหมอพิมพ์
ตรงนี้นะคะ
ตรงนี้เลยค่ะเวลาคนเดินผ่านมาจะได้เห็น
โอเคค่ะ
ค่ะ บรรยากาศแบบนี้ผมนึกถึงเวลาไป LA ถึงซานตาคลอส
อ๋อใครคะ
แหมหมอพิมพ์แม่แฟนเลยค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ เอาเลยไอ้โก้ไอ้แรงของมึงอะ สำหรับคริสต์มาสปีนี้ หมอเมย์ก็จะขอให้ โลกนี้สงบสุขและหมอพิมพ์ล่ะคะ
แม่พิมพ์ขอ
พิม
พี่ไทย มาได้ไงคะเนี่ย
ที่แวะมาหาพ่อแม่เลยวะ
แฟนเก่าค่ะ
ลุกเลยเหี้ย
เอ้ายิงปืนมาพอดีเลย
ไม่ทันแรงจริง
เอาไป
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 ปิดบานเลย
มาเดี๋ยวต่อต่อ
เลยมอ
คุยก่อนคุยก่อน
เอ้ยตุยตุยตุยเดี๋ยวค่อยตัดเออต่อต่อ
เอาไอ้มดเข้าไปเลย
หมดข้าวมาเลย
เอ้าพี่ไทยมาได้ไงคะเนี่ย
ที่แวะมาเยี่ยมพ่อแม่เลยแวะมาหาพี่ ว่าเป็นไงบ้าง
แฟนเก่าค่ะ
เอาหมอพิมสวัสดีครับ
เอ้ายิงปืนมาพอดีเลย ยิงปืนนี่พี่ไทยพี่ไทยคะยิงปืนค่ะ
เอานี่พี่ไทยแฟนเก่าของพี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
บาดใจ
แล้วคุณเป็นใครครับ
ผมก็
อ๋อทหารในค่ายค่ะ
ให้กับตุ๊กตา
นี่ของขวัญที่ซื้อมาให้ของตุ๊กตาพี่ว่าพี่
อย่าแกล้งพี่ไว้ดิ
พูดสิ
กูตอน
ทำไมไอด้วย
ชอบอะไรก็นึกถึงใจเลยน้อยของผมบ้างนะครับ
จบ
ใครพูดต่อ
ได้แล้ว มีจากตอนไอ้ท็อปยาวๆ